อ้วกพ่อง ชาออกตี๋นออกมือ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ตุ๊เจมส์นะครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านโป่ง
อันนี้ก็เป๋น
วัดบ้านเป้า
ยาส้มป่อยครับ
นี่นะครับ
แล้วกินยังไง
กินได้เลยครับ
ไม่ใช่ กินกี่เม็ด
อ๋อ กิ๋น 2 เม็ด 3 เม็ด บางครั้งก็แจ้น้ำกิ๋นได้ครับ
อันนี้
เพราะว่าถ้าคนมีของบ่ดีมันฮู้เรื่อง แต่ถ้าเป๋นตำฮายตางไตนะครับ ตางไทยใหญ่ครับ
นี่ ยาล้างอาถรรพ์ของไทยใหญ่
คือเอาส้มป่อยมาแล้วก็ หลังจากเอาส้มป่อยมาเสร็จเรียบร้อย วิธีที่จะทำหื้อส้มป่อยอยู่ได้นานนั่นก็คือนึ่งครับอาจารย์ เมื่อมันแห้งแล้วก็มานึ่ง มานึ่งแล้วก็แกะเอาเม็ดออก แล้วก็เอามาโม่
เอาแต่เปลือกมัน
ครับ หลังจากโม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาผสมว่านยาเป๋นดอกอุโบสถกา เป๋นของอะหยังตี้มันเป๋นมงคลกา เขียนอ้างครับ เขียนอ้างครับ เขียนอ้างกา แล้วก็เป๋นนาค เป๋นหนามอะหยังต่างๆ นานาตี้จะไปเอา อย่างปุ้นเฮาไปเอาวันอังคารเนี่ย หนามเจ็ดเยื่อง หนาม 100 เยื่อง เฮาก็มาผสม อย่างนี้แล้วก็มาเสกแหมกำ ครับ ปิเจ 24 ก็คือเหตุปัจจโย อะหยังตี้มันราชโตกา อะหยังกา อย่างครับ
พระอาจารย์ครับ
มหาเถรกา อย่าง
ส้มป่อยนี่เก็บวันไหนครับ อธิบายให้ฟังหน่อย
ใน ฟังนะครับ ความเจื้อของล้านนานั่นก็คือว่าในการเก็บส้มป่อยที่จะมีฤทธิ์มากที่สุดนั่นก็คือว่าเป็นส้มป่อยเดือน 5
ครับ
เดือน 5 เหนือนะ
เดือน 5 เหนือ เดือน 5 ตรงกับเดือนอะไรประมาณ
เดือน
กุมภา
5 เดือน 5 เดือน 5 เดือน 5 4 3 ประมาณเดือน 3
ครับ
เดือน 3 ใต้อะ เดือน 3 ไทยอะเพราะว่ามันเดือน
ครับ
ก๋านนับเดือนของภาคกลาง
2 เดือน
มัน ครับ 2 เดือน
2 เดือน
มัน 2 เดือน
ครับ
มากกว่าเรา 2 เดือน
ต้องเก็บเดือน 5 เดือน 5 เหนือ
เดือน 5 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 เหนือ
ครับ
ก็จะมีพิธีไปพลีเอาส้มป่อย
พระอาจารย์ไป มีจุดไปพลีไหมครับ
เมียอุทยานนี่เหรอ
<laughs> ไปพลีเอา
ไปพลีเอา ไปแป๋งสตวง ไปวางควัก ไปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าบัดเดี๋ยวนี้จะเอาส้มป่อยเนี่ย เอามาทำหื้อมันปิ๊ดมันยำเน่อ ขอเตบุตรเตวดาเขาไปพลีเอาอย่าง ต้องไปสมมุติอะหยังอย่างตามพิธีกรรมตี้โบราณตี้ได้ทำมาอย่างครับ
แล้ววันอื่นมีไหม มีวันอื่นเก็บได้ไหมครับ
ถ้ามีฤทธิ์ที่สุดก็คือว่าเดือนเนี่ยครับ เดือน 5 เหนือนะครับ
15 ค่ำเดือน 5
เดือน 5 เหนือ
เดือน 5 เหนือ
ต้องบอกว่าเหนือด้วยนะ
ครับ
ถ้าเป็นเดือน 5 เหนือ
พระอาจารย์เก็บทีใช้เป็นตันเหรอที่วัดนี้
อ๋อ เก็บทีนี่ ปีหนึ่งนี่ใจ๋นัก
ครับ
ใจ๋นัก เมื่อกี้มีส้มป่อย คัดไว้ส้มป่อยเก้าข้อครับ
อ่ะ อันเดียว ส้มป่อย เอาส้มป่อยเก้าข้อดีตรงไหนครับ
มันก็เป๋นพุทธคุณนะเนาะ อสังวิสุโล ภูษาผู้พระนะบอ อย่า มันก็เป๋นพุทธคุณนะกะ
ใครมีเก้าข้อ